อีญิ๋งญิ๋งสวัสดีค่ะ บักน้อยๆนี่ก็ยากแต่เช้าเลยมื้อนี้นำหาขวดน้ำตะปึดตะพือหาบ่พ้อย่างวนหน้าวนหลังอยู่โอ้ย <laughs> แต่ละมื้อแต่ละเด็กว่าจะออกบ้านไปโรงเรียนได้โอ้ยบ่อันนี้เสียกับอันนั้นเสียนี่เด็กกองทัพใช่ไหมนี่สีแดงๆไม่ใช่ นี่เด้ฟ้าๆนี่มันบ่แม่นว่าซั่น <laughs> เออเอากูก็หาบ่พ้อคือกันล่ะย่างวนบ่ได้เออเอาขวดน้ำไปกินจังซี่ก็ได้ดอกกองทัพมันจังคลาสสิกบ่แม่นเด็กน้อยอนุบาลสิเอาไปหยังแบบสะพายนั่นโอ้ยมันบ่ทันสมัย <laughs> มันยังมีหนามาแต่งความให้เฮาพร้อมพุ่นเด้ไปเปลี่ยนน้ำให้หน่อยนะหญิงนี่เอาน้ำมันออกใส่น้ำน้อยๆแล้วก็ให้อาหารมันด้วยว่าซั่นเบิ่งดู มันคักปานใดมันใส่เอาพร้อมย่างเอามือจกถุงวนหน้าวนหลังอยู่บัดนี้พ่อถามเอาเงินไปย่างว่าซั่นนั่นน่ะมันเอาสองใบกองทัพหยุดมี หัวดีนะแกนี่เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวจะโดน <laughs> ไว้ดีขนาดบักน้อยๆนี่
แต่นางก็เคยบอกเด้ว่าเอาไปยี่สิบบาทน่ะมันบ่พอซื้อกินยามมื้อเที่ยงน่ะก็หมดแล้ว
แล้วพอตอนเลิกเรียนหนูก็ไม่มีเงินซื้อขนมกินกับเพื่อนสิ เหตุผลร้อยแปดพันอย่างกับที่หนึ่งอ่ะบักน้อยๆนะมันสุดคักอีหลี
ปกติแล้วสิเป็นคนบ่ค่อยมักกินกาแฟเดะ แฮ่งกาแฟร้อนจั่งซี้แบบได้กลิ่นแรงแรงนี่ อู้ ปวดหัวโลด แต่ว่ากาแฟตัวเนี้ยที่กินน่ะมันดีจริงๆทุกคนคาเฟอีนไม่แรง
คาเฟ
กลิ่นหอมนุ่มนวลแรง แล้วก็ที่สำคัญเด้อคุมหิวพร้อม กินกาแฟแก้วเดียวไปหมดมื้อนี่บ่หิวบ่หยังเลย ผู้ใดอยากจ่อยอยากหยังลองซื้อมากินเด้อ ปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ไปกดมากินได้เลยเด้อทุกผู้หญิงผู้ชายกินได้หมดผู้ใดอยากจ่อยมันดีอีหลีแล้วก็แซ่บพร้อม
คน น่ะ
บ่ตั๋วดอกถ้าบ่จำเป็นนะ ไปสั่งอะโวคาโดมาในเพจโคราชโลละเจ็ดสิบบาท จึงแห้งสามโลสองร้อยช่วงแรกๆที่ลองกินใหม่ๆบอกเลยว่าโอ๊ยกินบ่ได้มากอีหยังสมาบ่แซ่บแล้วมาแพงแท้
ช่วง
กินไปกินมาจั่งใดล่ะจังว่าแซ่บแล้ววันนี้แหมติดอองตองเลยปานผู้บ่าว <laughs> ปานติดผู้บ่าว <laughs> ว่าค่ะใส่น้ำผึ้งราดลงไปให้เข้ากันดีเด้อบอกเลยหวานๆมันๆน้ำผึ้งขวดนี้ก็ได้มาจากตลาดรถไฟที่ขายของป่าต่อก็บ่ได้ได้แพงแพงแม่ค่ะนี่เป็นหยังคือต่อบ่ได้แม่ค่ะเลยบอกว่าน้ำตาลมันแพงช่วงนี้ต่อบ่ได้ดอก
คัก อืม
<laughs> แต่ว่าน้ำผึ้งของแท้นะเดือนห้าเดือนหกเอามาจากป่าเลยว่าซานจากแนวใดดอก <laughs> คือสร้างเสียงหัวเจ้าของแต่ว่า เขาเจ้าเลยสั่งแต่ส่ำนี้ก็มีคนสั่งหลายอยู่โอ้ยมาหาสั่งกันเถอะเด้อเรื่องตลาดของป่าก็บ่ได้ไปโดนแล้วเด้บ่เป็น
เว้า
สองสาม อาทิตย์แล้วที่อาทิตย์นี้สิไปอยู่ไปหาซื้อแนวมากินอยากกินหมกฮวกหมกปลาซิวไปจั่งซั้นนะหาซื้อกบมาอ่อมโอ้ยคือสิแซ่บของบ้านๆนี่ก็หลายแบบว่าแม่ค้าเพิ่นนั่งรถไฟมาขายจั่งซี้นะตลาดใหญ่แล้วก็คนหลายแฮงเดี๋ยวมื้อหน้าสิพาไปเบิ่งเด้อทุกคนมาบัดนี้ตัดภาพมาที่ปลาบักน้อยๆเลยเขาบอกว่าให้ล้างไว้ท่าก็สิได้เฮ็ดให้เขาตัวบัดทีนี้จัดการเทลงในกะละมังมีนอนตายสองตัวเฮ็ดแอ่งแม่งอยู่บัดทีนี้แนวใส่ปลาเพิ่นก็น้อยน้อยเฮ็ดคือดอกล้างออกแล้วสะอาดแน่บ่สะอาดแน่
เนาะ เดี๋ยว เนี่ย
<laughs> แล้วก็เอาน้ำใส่เขาบอกว่าอย่าเอาใส่น้ำเยอะนะหญิงโอเคจัดไปแล้วก็เอาซ้อนนี่ละตักเอาบ่มีแนวตักเด้ฮะแต่แนวยากเด้บักน้อยๆยากเจ้าของบ่พอยากผู้อื่นนำ